ก็ดี
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันครับ
เขายายเที่ยง
ไปร้านไหนครับวันนี้
วาสนา วาสนาเขายายเที่ยงค่ะ
วันนี้จะซนไหมครับ
มากมากบอกพ่อดิมากที่สุดค่ะ
วันนี้จะซนไหมครับ วันนี้จะดื้อไหมครับ
ไม่สนค่ะ
ฟูจิ วันนี้จะดื้อไหมครับ
บอกที่สุดค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขายายเที่ยงเลย ดูนมหน่อย
ไม่
ยิน อ๋อทันทีเลยว่าลืมของให้พวกเราเนี่ยไปซื้อกันมาได้ไหม เพื่อจะไป แต่งหน้าเมคอัพนักแสดงผมยาวๆฟูๆยืนอยู่
เท่ไหม เท่ไหม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาพื้นที่ เฮ้ยรถพี่เต้ป่าวะสีส้มเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาไอ้ตรงนี้มีอาหารตามสั่งด้วยเว้ย
อ้าวมาทาง ร้านดาวเหรอ
ตอนนี้ก็เข้าขึ้นภูขึ้นเขามาแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เขายายเที่ยงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ อันนี้อากาศอยู่ที่เท่าไหร่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเหรอ
มั้งเดา
มึงดูเลย อ่าเดี๋ยวขอเดาบ้าง ตอนนี้อากาศน่าจะประมาณ ยี่สิบเจ็ดอะ
ใช่เหรอ
เออ เท่าไหร่ ง่า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่น โอ้โห เพราะว่าดึกๆเนี่ย จะเหลืออยู่ติดลบสอง
ว่า
<laughs> ประมาณเท่าไหร่ ดึกๆไปเท่าไหร่
เออยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อืม อันนี้เราไปกางเต็นท์ที่ลานไหน ย้ำอีกทีนึง
วาสนาวิวค่ะ
วาสนาวิว ไร่วาสนาวิวนะครับ เราก็ขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ย ประมาณเกือบสี่ชั่วโมงได้นะ
เพราะอะไรคะคุณเอิร์ธ
ฮะ รถติด
รถติดตรงเส้นเอ่อถนนมิตรมิตรภาพ
เออ
ทำทางค่ะลาดยางมะตอย
ใช่
เลยติดนานหน่อย
วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ เราโดดงานมากางเต็นท์นะครับ <laughs> ซึ่งคลิปนี้ออกไปแล้วน่าจะตกงานแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้เรายังไม่กินข้าวเที่ยงเลยนะเพื่อนๆเอ้ย
นี่ไอ้มอนชมดาวอยู่นี่นี่
นี่อะไรอะ กาแฟสเต็ก
อ๋อ นู่นเราไปกลาง ข้างบนนู่นค่ะ
อืม
ทางนู้นนะคะลม
เจ็ด ดาวยายเที่ยง
เราจะว่าลมแรงมาก
ลมแรงไหมที่นี่
เอาลมแรงค่ะฝั่งนี้ลมแรงหมดเลยค่ะ
อืมแต่สภาพถนนที่นี่
ขรุขระ
ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
มีแพะค่ะแพะแพะ นี่เขาเรียกแพะ
มีแพ้เหรอ
นั่นไงมีเขาด้วย
เออ เดี๋ยวให้มันรับบาปรับบาปแทนกูหน่อย
โอ้โห เป็นดงเลยไอ้เหี้ยทางแพะ
อืม นี่แพะเขา โอ้นี่เขาเลี้ยงแพะแทนหมานะ
อุ้ย
เลี้ยงเลี้ยงแพะแทน
ไก่
แพะแพะแพะ
ไก่งวงไก่งวง ลมเย็นค่ะลมเย็น
นี่พี่เสือ เวลาออกนอกบ้านก็จะ
ตื่นหน่อย
เหมือนหมาเข้าเมืองอะ <laughs> เหมือนหมาเข้าเมืองครับ จะแบบ ไอ้เหี้ยนั่นอะไรวะนี่อะไรวะ
ก็เดี๋ยวดูค่ะตื่นนะคะ คนนี้ก็เพิ่งตื่นเพราะหลับทั้งวัน
อุ้ยตรงนี้ก็เป็นหิน นี่เป็นหินลูกรังหมดเลยนะเพื่อนๆ
เขาไหนก็ไม่รู้
ก็
เนาะ
ใครที่มี รถก็แนะนำจอดไว้ตีนเขาแล้วก็เดินขึ้นมา
ใช่ไม่ใช่ฉันอะ ไม่ใช่ฉันที่จะเดิน
นี่นะเพื่อนเราก็ถึงกันแล้วนะไร่วาสนาวิว เป็นสาขาเดียวกันกับ วาสนาหมูกระทะนะ <laughs> เฮ้ยที่นี่เขามีรถเข็นให้ด้วยเว้ย
แล้วทำไม
<laughs>
เอามาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยลานลานตรงนี้น่าเข้าท่าว่ะ ไปลงลงไปดูลงไปดู
ไม่เอาเราไม่เอาลานบน
ทำไมลานบนอะเห็นวิวเต็มเต็มสุดแล้ว
ลานล่าง
มีเครื่องดื่ม
ไปไล่วาสนาวิวเลย เดี๋ยวบิวหาที่กลางก่อน ไล่วาสนาวิวเลยป้าปักหมุดมาเลย
เนี่ยจริงตรงนี้ก็ได้นะเธอเนี่ย
ไล่วาสนาวิว นี่ไม่ตรงนู้นเราเราวางที่ข้างล่างสวยกว่าโอเค
อ๋อ
อืม
ฟูจิ
มันคึกมันคึกมันเย็นมันคึกไม่มี
ไม่เดี๋ยวจะมีหมาบิว
ที่นี่ไม่เลี้ยงหมา มีแต่แมว
เออถ้ามีแมวมาตบอ่ะ ไม่มึงคิดถึงตอนเอาของขึ้นของลงด้วยดิมึงอย่ามาคิดว่าตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เออทางนู้นน่ะมันมีเอาของลากลงไหมอ่ะ
มีนี่ไง
ไหน
เนี่ยของลากลงนี่ไงมีทางเดินลงอีกเห็นไหม
อืม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยน่ะ
อืมมันก็ต้องผ่านเต็นท์เขาว่าตรงเนี้ย
ผ่าน
แล้วปลั๊กมันอยู่ตรงเออปลั๊กมันอยู่ตรงนั้น
น่ะเออก็ตรงนั้นดิ เราไม่เอาล่างเราเล่นเยอะแค่ตรงเนี้ยปะ
อ่าเอาลองลงลงไปดูก็ได้ว่ามัน บังวิวไหมแต่ว่าตรงนี้มันใกล้ นี่ไงใกล้ที่น้ำแข็งที่อะไรอย่างงี้ไม่ดีกว่าเหรอ เหรอ เออ ก็ได้ก็ได้ไปชั้นสองใช่ไหม เดี๋ยวหาที่จอดรถดีๆอ่ะ
ไม่มีสองอย่างให้มันเลือก เนาะมีมีเต็นท์เต็นท์ดิบอีกเต็นท์หนึ่งแต่เต็นท์ดิบมันเล็กมันแคบไป
อีกก็คนเดียว
ระวัง
กดเดินมาเลยเดินมาเลย
เดินเลย โยจะเลือกจะเลือกนอนที่รถหรือนอนเต็นท์
กูไม่ได้พูดว่าอะไรเลย
ถ่ายวิดีโอให้ด้วย ไอทิศบอกไอทิศบอก
เออได้ได้เดินเดินไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย วันนี้ไม่ไม่นอนบ้านกันนะ
ถ่ายเต็นท์ใหม่เลย
ทางไหนทางไหนอ่ะ
อ๋อเต็นท์ใหม่ก็ยัง
ตอนนี้
เนี่ยชอบอย่าง
ใช้โครงเหมือนเดิม
ตอนนี้
เงี้ย
เลยเออ
เราอยู่ไหนกันคะ
เขายายเที่ยงค่ะ
ค่ะ
พี่โอพี่โอ
คนนั้นชื่ออะไรคะ
อันนี้มาเขายายเที่ยงค่ะ
อากาศเป็นไงบ้างคะ
อากาศดีค่ะ
มันจะแบบไขว้ไขว้
อากาศกำลังดีค่ะไม่ร้อน
ถ้าไม่ร้อนก็คือเย็น
ไม่ร้อนก็คือเย็นไม่เย็นก็คือหนาวค่ะ
อ๋อ คุณคะ คุณคะ คุณไปไหนคะ
เต็นท์กูอันนี้เต็นท์กูนะ
มันก็ยังใช้เป็นโครงเหมือนเดิม
แต่ว่าอันนี้แค่แค่แบบนี้แล้วก็เกี่ยวเกี่ยวขึ้น
นี่แล้วก็ยก
ใช่ใช่
ไม่ไม่ยุ่งยากแบบนี้ใช่ไหม
ใช่สองพันกว่าสองพันกว่า
นี่ใช่ไหม ใช่มันเปล่า
แต่ไม่มีไม่มี
ใช่ใช่
อ๋อเอิร์ธกลางเหมือนตัวเราปะ
ใช่ใช่
แล้วนี่แหละ ซื้อถูก ใช่
เกี่ยวมานี่
แบบว่าแต่ถูกมันไม่มีมันไม่มีหน้าต่าง
ที่บ้านมีตั้งหก
เอ้ยอันนี้มันฝั่งนู้นครับ
เพราะว่าไม่แบบนี้แหละ
เออมันลดแล้วสองพันกว่าบาทที่อื่นมัน
อ่า
เพราะว่า
ใหญ่ดี
อันนู้น
มันมี
เขาไม่เอา
ฝั่งนู้นครับฟิวจับใส่ใส่ท่อนั้นน่ะ
เต็นท์หลาย แบบเสือป่า ก็ซื้อ
ใส่
ปูเต็นท์แล้วอันนึงแล้วก็ซื้อใหม่อีก สี่พันเลยค่ะอันนี้ต้องสี่ ที่ไปกลางที่เก็บ
แต่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ
เรียกกันหน่อยนะคะ
ลูก
ไหนอ่ะ เจอไหม เห็นป่ะ
จ้า ว่า
ไอโอบิวฮะฮะนั่นนี่เขาจะดูกลางเต็นท์
อ่าแล้วทำไงกันนะเนี่ยทอดไข่ ทอดไข่ให้มัน
อันนี้เกี่ยวอย่างเดียว
คนละลูก อ่าบอกมิ้นน่ะ ให้ ทอดทอดลูกหนึ่งก็ขยัน ขยันกำลังหนึ่งเดี๋ยวกะไม่ถูกก็ทอด
มันก็กางง่ายนะเอิร์ธ
ไข่เจียวนะ
กางง่ายมันแค่เกี่ยวไง สี่ด้านแล้วเกี่ยว
ไข่เจียวแล้วบอกมิ้นว่าลูกนึง
ไม่ไม่ไม่ต้องสอดไง
ใช่เกี่ยว
ก็ใส่กระมังครับกระป๋องอะไรเรียกอะไรนะ
แล้วแตบข้าง
เราทำมาเอง นี่เนี่ยแหละ
เก็บเป็นที่เป็นทางนี่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาใส่รวมกันไว้เด้สามอันยัดรวมอันกันไหม เออ ใช่
แต่มันก็กางง่ายอยู่นะ
นางถุงนู้นนะลายจุกอ่ะ ลายจุกเลย
เกี่ยว
ใช่ อันนี้มันพัฒนาขึ้นมาหน่อย แต่แต่ตอนนี้มันก็พัฒนาขึ้นมาอีกแล้วว่า
ข้างหน้าครับ
ว่ามันเป็นเป่าลม
มีเป่าลมด้วยแต่ราคาจะสูงหน่อย
เออก็มันยังมันยังไม่ฮิตไง แต่อีกหน่อยฮิตก็ต้องเป็นเป่าลม
อืม ราคาสูงสูงหน่อยเป่า
ไม่ใช
ไม่ไม่แค่เป่าลมเป่าลมเต็นท์
่ เต้นเป่าลม เต้นเป่าลม
เต็นท์เป่าเป่าลม
เออ
อืมจะไม่ต้องทำเออ
จบไหม มัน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 น่าจะหนา
หนาอยู่มะ
น่าจะหนา
ของพี่เต้ก็เป็นเป่าลมใช่ไหมเออเป็นเป่าลมหนาอยู่
เหมือน หนาเหมือนไอ้ที่เขาเล่นกระโดดบ้านบอลอ่ะนะบ้านบอลอ่ะ
บ้านบอลอะ
เขาบอกหนาเหมือนหนาเหมือนกระโดดบ้านบอลน่ะ
ป่ะ ผมว่าประตูมันน่าจะขยับมาตรงกลางหรือเปล่าครับ
รูปเลยปะ
ลมเลย
นะประสบภัยครับ
ลมแรงมาก แรงแบบแบบแรงแปลก
ตอนนี้ก็ตีสาม ตีสามแล้วนะ ตอนแรกก็ทนหน้าด้านนอน แต่ นอนไม่ไหว
ๆเที่ยวมาก
ลมแม่งก็แรงขึ้น บอกแม่งก็
ไม่ถึงวางบนเขาเนี่ยแรงมันมีลม ไอ้เรื่องแรงจริง
เป็นไง
คุณคือผู้ประสบภัยอะค่ะ
หนู หนูอยู่บ้านได้แล้วนะหนูอยู่บ้านเองได้แล้วนะ เป็นไงบ้าง หนูหมาเป็นไงบ้างฟูจิเป็นไงบ้างไหวดิเออ ฟูจิบอกหนูอยู่บ้านได้แล้วกูกลับบ้าน
ยาก สบายเย็น
อืม จริงๆวันนี้
นกอุบ